ับสบายดีพี่น้องสบายดีสวัสด,ดีกับสี่สุขสุขคนเด้อมันเยอมาพบมาฝากกบสองบาวซุกพี่น้องเมือ่อนี้มีคนมากตำขาเหมาอยู่ทีเฮือนเท่าน้องพี่น้องนะเพราะว่าเฮื่อเทามีคกหมองเด้อพี่น้องเลยกับสี่สุขคน <c oughs> <c oughs> เฮื่อคอยในบานนี้ไม่ได้เหยื่อคอยยังมีคกหมองแต่มันใหญ่ อาซาบานเาาวลาเฮ็ดขมเมาแต่ละปีข้าเจ้ากัษมาตำขมเมามีเพื่อนบา่าซุกทุกปีทุกปีเนาะพี่น้องกัสิได้กินขมเมาแบบว่บาเท้าบริเวณกัษมีได้กินเนี่สินะพี่น้องเพราะว่าเขามาเฮ็ดข้าเจ,าาเจา้าจะอันให้ค่าโคกนอแบบว่าจรรมให้กัษมีนะไม่นี้ไม่ใหญ่ห่อ,อ,รอเราเพิ่งมาส่วนขมเมาอัานตัวเองนะ น่าจะบ,บริกินพี่น้องปีนี้เพราะว่าเขาเขามันมันตายจนบมดเนาะเห็นไหมมันบ่อกน้าม่วมมันนอกน้าม่วมเลยก็เพียร่งจะได้เป็นแนวพี่น้องมานี่ฝนร่องฝนตกพี่น้อง นีมันงยยอมันมตำเนาะง<อ>ะบ่อใส่อ๋อนี่พี่นอเข้ามาเอาคนวขวเข้าจะถอกเ้ยนอ,อมันถอกเบิดอยู่บ่หรือรว่ออาเบิร์ดมนันหรอเด้องมาทักอะไรเสมอเขาเป็นยุต้าหนือด บมท่านเดียวคอยมากเลยสำนักพี่น้องตัวเขาไพ้กับบมคอยทอส่วนร้ายไม่จะตายเลยทำมอตามใจกันตามใยตามใยกันวัตถุนีิวเคลียร์จ้ะฮะ ยุบกมคนละกมกับเบิร์ดลอ้อขมาซมเนี่าาวาบ้นหเดใหญ่ดมาตะกี้ขี้ขาดตามขี้ขาดตามให้หนอีเม่ใส่าตามต่ข้าเลยต,ตอนยังน่อยขี้ขาดก็ยังให้ซ้ำสิหล่อซ้ำสิเล่ประเทศแล่อหันกินแสบแต่ตอน ตำไม่ใหม่หอะไรพี่น้องป้าไปยังเชิงกลยๆกินบ่ค่อยลายกันเลยลอยล้อจ้าเดี๋ยวมาอีกลยคนหนึ่งครับลอยมามามามนตำซอยกันสู

นินเดกมีแมทุิดขี้แมวะได้ยุ่งสั่งตามเอรเตอร์เอร์เตอร์ได้ยุ่งเป็นขี้แมวน่อยหนึ่งพี่ดอกขี้แมวก็คือขมาท่มันข้าวขวาว่าเห no ็นอะไรพี no ่ดอกแล้วมันต <tr> <si> ิดกันเหนียวติดกันเขี้แม่หม่

ช่วยออามาสุกง่ามบ่ง่ามเลยบ่เป็นผีดเลยบเขาหัวมหอมนะแล้ตมน่เด็กเปนเห็ตำประมาณสามสี่หลอดเนี่ยแล้วแต่น้อยแหละแต่ว่าอันนั้นมันสีแหลหรึเปล่ามันแหลกนเอาขึ้นมาพัดจนงสิตำตั้มก็ตัดตั้มก็พัด Nhanh chậu rồi bà mẹ mày. mềm bà đầu ừ. ca <laughs> nó, kìa tắm béo kìa kìa lọc, nằm béo lọc nằm béo lọc nằm bà lại nằm ừ. tầm nằm béo nằm béo nằm cái tay biển nằm béo nằm béo nằm ที่แม่นนยแ<น>อยู่น,นอทำโมมีนนได้คนตามก็ชิคชิว,เ,วเป็นเม็ดแน่นี้เคิร์นวาคำอ่ะ พัดออกแล้วก็มาตำใหม่พัดออกแล้วมาตำใหม่เพื่อจนกว่าแบบขี้แกบมันสิบเบิร์ต่ะ เอ,เอาไว้าัคนไเนวเนาะแล้ม่อแล้วเออยูนไม้ไม่พหันไห้เคยกะยนายยังเกาะคนไายค,ไไคุยหันหน่อยลายสวอไปเรื่อยมาซบไหน่อยได้เรือยพัดตามเถอเนาะลายอ,อะนะายู่ แบ่งสนามหกพานเด้อม่อ uh. ่ไเดียเด้ว่าชเนี่ยมันเด้อบกพาต่อยเอาไหมนึกตำของน้องนกแนน้อ่าชเนี่ยนาเห็ดกะทิเย็นค่ะ้าวน้ำมกขาตะปูอันนนชัยนวลมั่ชันะันขิงเยอ่หน่อยก็ง่ายเขาขาไปยืนเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเบ่งหอต่อไปเนาะ ไปลุตสาหนอ่อยขึ้นไปตำ <c oughs> เออ <c oughs> ไปลุด <c oughs> สูงเป็สูงนะเนีย่ <c oughs> ยร้าน ตอนนี้งหน่อยมันยังอุ่มแลนอยู่เด็กหน่อยส่วนตัวจริว่าวันนี้มันใหญจนว่าสิจําสังกะสีอะไเด็กน่อยจนข้ใหญ่ไปเลยพี่หนอเอ่อาเท้าลงเนาะฮะไปคเห็ดนเยวไม่เข่าหมาเลยเพ่อนฮะคนเห็ดคนเห็ดัวบงไปเลาะคนเห็ดบะตมบั่ พองนีบ่ไดอนําเองนี้งามเนาะคือสิแซ่บตัวน้เมาตัวนี้เนาะ่พี่น้องบ่ได้่ไดนี่ตามนี่คนตาม่คนเด้อ ทำเขาเมาด้วยคกมอกพี่น้องอันบ้านก็ใดยังมีอยู่คอมเมนต์บอกเลยเด้อเดบารบางบ้านกับบมีแต่บ่คอมเมนต์บอกกันนะคกมอกแออนวนี้อันส่วนร้ายบ่คอยมีไอเนาะพี่น้องเพราะว่าตะกีดตะกอนหันมีแถบทุกบ้านทุกเพื่อนเพราะว่าตะก่อนบ่มีห้องสีเนาะ คาตะกี้เข,ขาจะผสมใส่โคกอันนี้นะพี่น้องตำเข่าไว้หนาไว้ตอนนั้นเนาะไหวกินใส่โคกตำแล้วก็พัดพัดพัดตะกี้ตำเข่าตักหนามนะพี่น้องตัวตักหนามเนี่บปลสุกยังเกิดทัดอยู่ตักหนามมาไม่เถื่อนนี่ตอนบางทีทสองพันสองพันหา้าสองพันหกเนาะปลาสุกยังจำความได้นะ pháo su hào đặt vậy nó

ยูซาจอนโดน้องเมืองโดยูนียนยูอลเนี่ยใคมันบอลแหลมในีปลาบ่ีเก็บปลาปลาซอานับบุงมาซุกเออเออเหัวกุ้ส่วนเส้นนี่เอาอ่งเลย นสยบุมี่นะสวยด้อสวยสวยสวยยังตะปูกเอามาใส่นอดเอียงอันนี่นอดจะมีจะแค่ข <conference> ม่าวะจ๊า <Wha> <fe et> <ช> พี่ม,มาเรียนมานี่มังอย่างมาต่อยจักมาสีหล,ลังไคบกันคบกันกนไ่เออมาต่ละอีกเลยวัดทีมาบักลากกี่อีก นีน้องมัดอไดทำอนีทีกซองเอก็ได้นะ่แม่สะเวม่อันเป็นกีแมวแตมีเดอพี่น่อตอหมอง่ามันจะเป็นปบบนีเป็นแนวนี้ได้สิหมองละมีแมวแน่น้อยนึง เคียวเป็นเคียวน่กล่องโมโหมันเคียวเราเคียวเราเคียวเคียวของมนะีมเอ้านี่พี่นอเพิ่เคียวมายวงามเลยเ่ว่าเข่าเงางามอันนี้เิ่มว่าขี่แมวนี่เห็นมไขมันติดกันแนนี่เิ่ว่าขีแมวเป็นขี่แมวอีดีเ้ยพี่น่อเขาเขาเา อจะได้มึงน่าสิมาตจะงและเุกตํสวยพี่น้องเฮ็ดดีกว่านี่เยอเฮ็ดดีกวะดเฮ็ดอีซะเ อีเดี๋ยพี่น้องเอ้ต่ขาตตะกี้กับตำแนวนี้เด็ตำเข่าก็อตำอเดีเยวสากเมืยน้อเรียบแ่พี่น้องเห็ดอันนี้มาขอยเห็ดกระบาเ็ห็ดกระบะดมันมันลงตัวสรงตันน้องนวกองปลานมาเะครบเ็ก็บวคน ออบ้จาจกโตเลยราสื้อแน่อนัยมันเปล่าเรื่องซัดพี่น้องเนะาะนั่กับอันนี้แดดเซเซทุกพีทุกพีอะไรสูกกับโต๊ะันตายนะคะได้ไมันนองได้มันน้องกระคาบุตรอ,องหา,ถงางนหาถคก

Quân cả tô rồi, vô nhẹ nhẹ, giúp anh nó với. này. nè anh này nó đang vô. xuất thải vào nè. con <laughs> à, เอาขี่ขี่นั่นขี่แม่เอาไปขี่แม่เอาพี่น้องดูพี่นี่นี่ตามต้มยังเป็นแม่เอาประจ่าขี้โอยไข่ซื้อก้อนนองปลาเมื่อนั้นเันเมื่อไทยซื้อมาฝาคอเพื่อนโลดเจดสีบักครืองเถงเออ เคองของหูผมบอกได้ลายอย่างไรล้อก nah, ็ซ <for S 3> <B> ื really IR oh ้ออยู่เขาเห็ดง่ายนะเขาเขาเสีเขาสเอาเขาสีกัก็มาถุเอามันบวบบ่เขาเห็ดแนวถูกเดยเอาเขาเหดแนีต่กวกได้ทำเนาเาเขาาาอาารมาเห็ดเองว่าเราจะซื้อเอาซื้อเขาจนัไนแเลย

ต้มต้มต้มแห้งเด็ดแล้วล่ะพี่น้องตั้มตมสีรอบเจอนี่เดี๋ยวหามาดูขมเมาไกลๆน้องพี่น้องงามอยู่บ่เดี๋ยวสิษนะยานบะิงบ่โอ้ยงามงามงามพี่น้องเป็นตาแสบครับ ข้ามหมอกเทศนข่ามหมอกเนาะนี่ยอเนี่ยมาในมีหยอแบบนึงประเทศนาปกคันสืสๆเออเพ่อแหละอาะจบจ้าตำข้าหมอพี่น้องมาค่ะดูใ้มันน้ำวอข่าวตอนนี้ก็แล้วไอ้ต้องพี uh, ่น้องชิมบกับ่าเจน จะมาพักเห็ดบ้านเอห็ดเองพี่น้องหน้าตาประมาณนี้นาะสีเขียวนอน่ว่าของเขาเห็ดเหมันสีสีหามกว่านี้จะขัาใส่ยังใส่เียเขใส่อันนั้นใบเตยใส่ใบเตยป่ะอ๋อเออแบบอกรบอป๊กไว้ที่นหยานไก่มาขีใส่ไม่น่าป๊กป่ะ เอา้ามันกับขี่ใส่ดี๋ยน,นมันง่อยมันกับเพาะจ้ะการตำขม่าวกับสิบมาณนี้พี่น้องกับสิบเดเปิดคลิปไปเพียงฝุน่นใส่ลูกใส่เข้าก็ือได้สวยข้อร้ายเถอะเนื้อดื้อลายเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องบปป๊ายบาย